ทุกคนรู้จักโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพไหมครับ หรือว่าภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า geothermal power plant ครับ เขาเป็นการเอาน้ำร้อนที่เกิดจากความร้อนใต้โลก ซึ่งถ้าผุดออกมามันก็กลายเป็นน้ำพุร้อนแหละครับ มาปั่นกังหันแล้วก็สร้างกระแสไฟฟ้าออกมา และที่สหรัฐนี่เองครับ เขาได้อนุมัติโครงการใหม่ที่เรียกว่า Fervo Cape ซึ่งเป็นโรงไฟฟ้าแบบนี้แหละครับ ที่ให้กำลังการผลิตสูงถึง สอง กิกะวัตต์ และจะกลายเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพที่มีกำลังการผลิตสูงที่สุดในโลก และที่สำคัญที่สุดครับ เขาแซงหน้าแชมป์เก่า ซึ่งก็เป็นเพื่อนร่วมสัญชาติเดียวกันครับ Fervo Cape Geothermal Power Plant ครับ เขาจะสร้างขึ้นในเขตรัฐยูทาห์บนพื้นที่ขนาด หกร้อยยี่สิบเอ็ด เอเคอร์ หรือประมาณ หนึ่งพันหกร้อย ไร่ ประกอบไปด้วยบ่อน้ำร้อนสูงสุด ยี่สิบสาม บ่อ ซึ่งเป็นการขุดลึกลงไปที่ระดับชั้นหินที่มีน้ำร้อนแทรกผ่านครับ แล้วก็โรงผลิตไฟฟ้าสูงสุดอีก ยี่สิบ โรงสำหรับนำน้ำร้อนมาใช้ปั่นกังหันเพื่อผลิตไฟฟ้า ก่อนที่จะส่งต่อไปยังเครือข่ายสายไฟฟ้าขนาดย่อย หรือ Sub Transmission Line ต่อไป ทีนี้ครับความพิเศษของโครงการที่ Fervo Cape คือการสร้างบ่อน้ำนั่นแหละครับ เพราะว่ามันเป็นการสร้างโดยมนุษย์ขึ้นมา แทนที่รูปแบบเดิมๆของโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพที่เขาเลือกใช้การดึงน้ำร้อนที่ผุดขึ้นมาอยู่แล้วตามธรรมชาติ ซึ่งเรียกว่ารอยแยกในชั้นหินหรือ fracture ทำให้โรงไฟฟ้าที่ได้ครับมีกำลังการผลิตที่สูงขึ้น เพราะสามารถควบคุมตำแหน่งและก็กระแสการไหลของน้ำร้อนได้ แต่ว่าทางนี้ครับการดำเนินการจำเป็นต้องระวังและก็ศึกษาให้ดีครับว่ามันอาจจะสร้างรอยแยกขึ้นมาใหม่ได้ไหม ถ้าเกิดสมมุติมันเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้นจริง อาจจะกลายเป็นการทำลายสมดุลของเปลือกโลกในพื้นที่ก็ได้ครับ ทั้งนี้ถึงจะบอกว่า Fervo Cape เป็นโรงไฟฟ้าขนาดกำลังการผลิต สอง กิกะวัตต์ แต่ไม่ได้แปลว่าเขาจะสร้างทีเดียว สอง กิกะวัตต์เลยนะครับ แต่เขาจะทยอยสร้างเป็นระยะระยะไป ซึ่งถ้าสามารถสร้างจนเสร็จหมดแล้ว จะสามารถส่งไฟฟ้าเพื่อเลี้ยงครัวเรือนได้ถึง สอง ล้านครัวเรือนเลยครับ และก็พร้อมเป็นการพัฒนาพื้นที่สาธารณะในพื้นที่โครงการครับ เพราะว่าเขาใช้พื้นที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด เอเคอร์ เป็นพื้นที่สาธารณะ หรือคิดประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบสี่ ไร่ในไทยครับ ทั้งนี้ครับ โรงไฟฟ้าจะต้องมีการสร้างสิ่งอำนวยความสะดวกทั้งสาธารณูปโภค และก็ถนนตัดผ่านเข้าไปครับ ทั้งนี้ครับการอนุมัติโครงการที่ Fervo Cape ของรัฐบาลสหรัฐ จะทำให้ตัวโครงการนี้กลายเป็นโรงไฟฟ้าจากพลังงานความร้อนใต้พิภพที่มีกำลังการผลิตที่สูงที่สุดในโลก และเอาชนะแชมป์เดิม ซึ่งผมบอกไปตอนต้นครับว่ามันคือโรงไฟฟ้าที่อเมริกาเหมือนกัน ซึ่งก็คือ Geysers Complex ครับ ในรัฐแคลิฟอร์เนีย ซึ่งเขามีกำลังการผลิตสูงถึง เก้าร้อย เมกะวัตต์ในปัจจุบัน แต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเขากำลังจะโดนโค่นแชมป์นั่นเอง ทั้งนี้ในปัจจุบันอเมริกาถือเป็นหนึ่งในชาติผู้นำด้านโรงไฟฟ้าพลังงานความร้อนใต้พิภพเลยครับ เพราะว่าทั้งประเทศของเขาเนี่ยมีโรงไฟฟ้าแบบนี้อยู่ถึง ห้าสิบเอ็ด แหล่งครับ และกำลังอนุมัติให้เอกชนเข้ามาพัฒนาเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง เพื่อให้บรรลุเป้าหมายที่เรียกว่าการผลิตไฟฟ้าไร้มลพิษ หรือ Carbon Pollution Free Power Sector ภายในปี สองพันสามสิบห้า นี้ครับ